ออกแห้งดีครับพี่น้องเอ้ย น้ำขุดไปเจอน้ำครับ สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบล ดั้มพ์ซิ่งทั้งใน YouTube และก็ตั้งเพจครับ โอ้ นี่ ขุดสระแล้วประสบผลสำเร็จแบบนี้ เบิ่งนี่แหละน้ำไหล คุณ อันนี้ออกจากชั้นดินเหนียวขุดไว้ละพังลงเลย โอ้แน่นอนอีหลี ก็มาดูขอบสระครับ ฝั่งนี้จะเป็นสระหรือสิเป็นบวกโอ้แมนเป็นสระให้อยู่ ฝั่งนี้มันก็พังมานี่
จอนั่นเด้
ฮะ
จอรถ
จะ
แมคโคร กองรถแมคโคร
อันนี้ที่แรกขุดจะจบอยู่นี่ครับพอดีเจ้าของที่ให้ไปเฮ็ดเป็นพักให้อีกว่ายันมันมันลึกเกิน แล้วจะลงเอาปลาไม่ได้ว่าสันว่า ที่แรกว่าให้จกลงเลิกๆเลยความลึกบ่เกียงว่าสันมาเบิ่งไปเบิ่งมาเอ้า ย่านมาดิ <laughs> มันลึกปวดโอ้จักเป็นแนวใด เอานี่เบิ่งขอบสระครับ นี่ก็ฝีมืออาจารย์แบตครับ แต่ว่าต้องกั้นไว้ตัวนี้ละลายไว้ได้ดอกมันเลิกครับลงมัน สระมันก็จะจอมนอนหน่อยๆก็ลงไปเอาไม่ได้นะ ก็ปล่อยไว้นี่น้ำมากอะมันคงสิละลายเองมันแหละ หินลูกรังก็งามครับ หินลูกรังนี่ถือว่า สวยนะครับ เอาไปลงในแจ็คแจ็คเถียวดีโฮมอะไรอยู่
สามเที่ยวเที่ยวที่สามนี่เราเอา
ของตัวหรือเปล่า
เพราะว่า
ใกล้จะเต็มหรือเปล่ามัน ฮะ
อาที่เป็นไงของ
โอ้พี่น้องบุญน้ำไหลว่ามันทอประปา ฟังเสียง โจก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  ขไหลยังสิอีกจัก คืนหนึ่งสองคืนนี่ แหมขไหลบุยุดนะ น่าจะเต็ม <laughs> เอาอยากได้ลูกลั่งกะติดต่อสอบถามครับ กิ่งกลางกันเข้ามา สำหรับลูกลั่งอยู่อำเภอทุ่งศรีอุดมตอนนี้นะครับมีหินลูกรังสวยๆให้แบบนี้นะครับนี่เป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย หินก็ ถือว่างามพี่น้อง จะมาเรือปลายแล้วล่ะ เที่ยวสองร้อยห้าสิบครับพี่น้อง <laughs> เอาราคานี่เบิ่งหิน จกลงเลิกกับอาจจะปนดินเหนียวเลยเด้อ <laughs> อันนี้เห็นเป็นผักกับ อีกหนึ่งชั้น อู้แดงดีขนาดพี่น้องเลย ไปไป เอาละ ใส่หลายๆเถอะ น้ำออกนี่นะวะ ไหลจอกๆเลย เออจะมัน
มันระเบิดลงเลยว่าปุ๊บ
เออมันเป็นพังลงเลย ขนาดว่าอยู่โน่นนี่เนาะมันก็ไม่น้ำเลย
ว่าตัวหน้าใจมันทำกูหมดเลย
อืม
ยาเดียวกันก็ทำเป็นว่าเป็นว่า
อะไรกันวะ
ว่าว่าว่าที่ยาเดียวกัน
อ๋อเบิร์ดเฮ็ดเบิร์ดกับเบิร์ดพอดีแหละ เดี๋ยวเบิร์ดก็เอามาใส่อีกนี่นั่นหินงามงามกันดอก
งามไปหน่อยเอ้ยพ่อใหญ่กับพวกเพิ่นก็ย่อย่อให้พ่อใหญ่พี่ล่ะ
<laughs>
ว่าว่าขันจะเป็นสีเหล้าไปอีกเดียวใส่
ฮะ
เพื่อพ่อใหญ่นี่เลย
แล้วจะเอาอยู่บ่
เออแล้วว่าขันขันเป็นผมก็ไปแล้วอีกนิดเดียว
เราว่ายังไงก่อน
ขันมันได้หินผมก้อนผมผมนะไปเล่าอีกนิดเดียว
เราว่าบ่
เออเราจะได้อีกนิดเดียว
เราลงมาอยู่บ่
นะ
เราลงมาบ่
แล้วว่าบอกเจ้าบุญนั่นละเดี๋ยวหัวหน้าก็ย่างก็ขี่รถตามมากันว่า
โอ้
เราเราเอาที่เดียวพอมันเป็นดินเหนียวเราเฮ็ดยากเราอะ
ครับ เออ เดี๋ยวไปถามเราก่อน
มันก็จะแต่งพอดีงาม
ครับ
มันจะมันจะมันหลายคนนี่ก็มันถึงเราจนตัวที่พ่อนะ
ครับ มันมีมองอยู่ถมอยู่เลยนี่
แต่ว่าอยู่สักก่อนเดี๋ยวมาถึงจะตายเลยข้าวโพด
ครับ ครับ
มันต้องต่อน้ำใส่ข้าวโพด
เออตอนน้ำใส่กระบอกกันนะ
เออ มันกันน้ำมาหลายปี มันพอจะที่หาที่หาเนี่ย
เห็นโอ้งามครับ อัน ลงหินแล้วเล่นรวมมาถามพ่อใหญ่เด้อ เขาใส่จักเดียวอยู่หัน
ยิบ
อยู่ที่ห้องบ่
บ่อยู่หันบ่ นี่หาเดียว สามสี่เดียว
พ่อใหญ่เราอยากได้เราอยากได้อยู่บ่
มันก็เดียวอีกยิบอยู่แล้ว
เออคันมันได้หินก็เอาไปเรา เออถามมามาให้เราหลด สิบเที่ยวเราอยากได้ผงๆนะ เขาเอาไปใส่หันอีกบ่หลายเที่ยว เออเอาตักของผมไปให้พ่อใหญ่เนี่ยแล้ว พ่อใหญ่เอาให้เราสิบเที่ยวเหมือนเราได้ตีดินเหนียว เราอยากได้หินจักสิบเที่ยว เดี๋ยวให้เราไปถามมึง พอเดี๋ยวปกหนาให้เราเนาะพอเนาะ
แม่น
เอา
บ่ตัวนี้งามแม่นเนาะ
ถือว่างามครับ งามอยู่ดอก
ก็ที่ที่โอ้นี่มีบ่อนี่โจ๊กบ่พอกินแน่กันยังว่าจอกันได้ยังไงว่า
เขียว อืม <laughs>
แต่น้อยตัวเดียวมันตก
ครับ อ่ะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับขอบคุณพี่น้องที่เขาเบิ่งครับเห็นมือนี้ก็ถือว่างามพี่น้องน้ำก็ออกดี เจอกันคลิปต่อไปครับโชคดีไม่ใช่อำลาพระจากครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ